สวัสดีค่ะคุณผู้ชม เป็นสาวสวยงานแสดงดีที่หายไปจากหน้าจอนานจนแฟนๆคิดถึง สาวน้ำหวานภูริตา กลับมาครั้งนี้มากับผลงานละครเรื่องใหม่พิศวาสฆาตเกม ลงจอแค่ 2 ตอนแรกก็สัมผัสได้ถึงฝีมือการแสดงที่ไม่ธรรมดา แต่บทบาทจะไม่ธรรมดาด้วยหรือเปล่า เราไปสืบมาให้แฟนๆสีสันบันเทิงแล้วค่ะ น้ำหวานภูริตาพลิก character ใหม่ชวนติดตามตั้งแต่เปิดตัว 2 ตอนแรกกับความร้ายแบบใหม่แบบสับ ลึกลับน่าดูในบทมีนาแม่เลี้ยงสาวสุดแซ่บที่มาคว้าหัวใจเอ็มอภินันท์พ่อนางเอกจีน่ายีนาและพร้อมปะทะคารมกับลูกเลี้ยงสาวแบบดุเดือดให้บ้านระอุเป็นไฟตลอด บทบาทนี้น้ำหวานตั้งใจถ่ายทอดเต็มที่รับประกันแฟนๆจะได้เห็นมุมการแสดงใหม่ๆ ทั้งความร้ายความแรงความดราม่าพลิกโฉมจนคาดเดาไม่ได้การันตีความสนุกแซ่บแบบห้ามกระพริบตาในพิศวาสฆาตเกมค่ะ
เราไม่ธรรมดาตั้งแต่เปิดตัวอยู่แล้วค่ะ มันจะมี hint ตลอดเวลาให้ทุกคนสงสัยว่าตัวมีนาเป็นใครและความต้องการคืออะไร เรามาในฐานะของแม่เลี้ยงของนางเอกค่ะ เป็นว่าที่แม่เลี้ยงของนางเอก เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือพอเป็นอย่างเงี้ยเราก็จะต้องฟาดฟันกับนางเอกตลอดเวลาเลยค่ะ เรื่องนี้แซ่บมากค่ะพลิก character มากค่ะ เดี๋ยวเขาจะค่อยๆ ปล่อยความฉลาด ความคม ความเปรี้ยว แล้วก็อะไรอีกหลาย ๆ อย่าง ความฟาดฟันกับนางเอกเนี่ยเดี๋ยวเขาจะค่อยๆ ปล่อยออกมาทีละนิด ค่อยๆ ระเบิดออกมาให้ทุกคนดูค่ะ จำชื่อนี้ไว้นะคะ มีนา ทุกคนถ้าจำชื่อนี้ไว้แล้วเนี่ย ทุกคนจะไม่พลาดความสนุกในละครเรื่องนี้แน่นอนค่ะจำไว้เลยนะคะ มีนาค่ะ